สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผม มาเล่นฮายาเตะนะครับ ในเลนแครี่นะครับ คือวันนี้ เจอกับแครี่ฝั่งนั้นสองนะครับ ก่อนอื่น ผมก็ขอ คนละหนึ่ง sub นะครับหนึ่ง subscribe ไปให้ถึง หนึ่งพัน subscriber นะครับ แล้วมาชมคลิปกันเลยครับ ตอนนี้ก็คือผมก็ มานะครับ แบบ มายืน รอเคลียร์คลิปนะครับ ตอนนี้ มาดูกันว่าผมการเล่นของผมจะเป็นยังไงนะครับ ของตานี้นะครับ โอเค เคลียร์คลิปไปก่อนนะครับ จังหวะนี้ รู้สึกว่าแท้งเขาจะขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ก็ตอดไปก่อนนะครับ นี่ตีนกไปก่อนนะครับ พยายามตีนกตีอะไรหาเงินก่อน ฟาร์มไปก่อนนะครับ โอเค บอลดัมมาแล้ว โอเค เราได้นก เอาตีตีตี <laughs> ไม่รู้ว่าเขาจะมาเปล่านะ ใกล้จะหนึ่งนาทีกว่าแล้วอะ ในป่าเขาก็จะมา นั่นไงป่าเขาอะ ตอนนี้ผมมาเวทนะ ป่าเขามาแล้ว เวทไหมได้ รัดได้เปล่า ไม่ได้ โอ้โห ซาลิม ซาลิม จังหวะนี้ต้องแตกแล้ว โอ้โห สวย เฮ้ย บอลดัม บอลดัมเจ็บ ไม่ยอมเคลียร์คลิป เคลียร์คลิป เออ รอดตัวไปนะ บอลดัม ยิงยิงยิง เฮ้ย เมดมาเติมว่ะ ได้อยู่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เลือดน้อย เลือดน้อย จัดเขาสิครับ เออ แตกไป อืม จังหวะนี้ตอดไปก่อน นี่ แตกไปหนึ่ง ก็มาดิครับ นี่ครับ มาแล้ว โอ้โห เข้ามาจริงว่ะ สวย สลิมว่าไง เอาบ้า เอาบ้า โอ้โห ปลาหอกไม่โดนอย่างนี้ ไม่โดนอย่างนี้ อันติยัดหน้าไป อือหือ triple kill สวยจัดจังหวะนี้ กลับดีกว่า โอ้โหยังสวยเลยครับช็อตนี้ สามศูนย์นะครับ ภายในไม่กี่นาทีนะครับภายในสองนาทีนะครับ สามศูนย์สอง ตอนนี้เราได้เราได้ buff แดงนะครับยิ่งได้ buff แดงฮายาเตะก็ยิ่งเก่งนะครับ คือจะหนืดมากนะครับแล้วเราก็ได้ตีรัวๆเขาก็จะเดินช้านะครับ โอเคเรามาตีมังกรก่อนนะครับจังหวะนี้ รู้สึกว่า เขาจะไม่มานะ เมดก็อยู่กลางนะเมดฝั่งเขาอะ ตอนนี้ เตียวเซียนแช่โอ้โหแช่สวย โอ้โห ผมอันติเออ ตายพอดีเลย แหมว่าจะลัดซะหน่อย นั่นนั่นนั่นโอ้โหบนก็มี ลิกเตอร์ลิกเตอร์ ลิกเตอร์ โอ้โห skill ว้าว เรียบร้อยโอ้โหเข้ามาเติม เอาไงต่อเรา ปาปาโอ้โหอย่างแรง จังหวะนี้ ตีไปก่อนครับ โอ้โหดูเลือดผม ต่อต่อพยายามต่อต่อมันไปก่อนครับ สวย อันติ เออ ว่าไงคาสลิมอืมสวย ถ้าผมตายนี่โยนเลยนะช็อตนี้ นะตีนกก่อนแล้วค่อยกลับ โอเคครับกลับ ตอนนี้สกอร์สิบเอ็ดศูนย์แล้วนะครับ ไปเราเดินเกมกันต่อ สวยครับเมด เกมนี้เขาพลาดตรงที่ บวกกันอยู่เลนฝั่งเขาอะพลาดตอนบวกกันอยู่เลนบนอะ นั่นแหละของพวกผมเลยนำ ยิ่งเป็นฮายาเตะด้วยถ้าเกิดต้นเกมมาดูเอา ฟาร์มไปก่อนครับจังหวะนี้เวท เวทได้เวทครับ นี่ไงนี่ไงอย่า ulti เข้าไปนะจะ ยังไงกลัว กลัวเขาไม่ตายอ่ะ โอ้ยแช่ผม ตอดไปก่อนดีกว่า โอ้โหโอ้โหจะตายจะตาย ulti อืมตาย มาดิมาดิ ตาย เฮ้ยสวย โดนกระต่ายด้วย เดี๋ยวคิดไปก่อนนะครับ ไม่รู้จะทำอะไรนะครับช็อตนี้ดันป้อมต่อเลย นี่ต่อไปก่อนโอ้โหป้อมตีโอ้ยเจ็บ เฮ้ยสวยมากเพื่อนโอ้โหออกได้ตีป้อมก่อน เออ เฮ้ย ใกล้มาแล้ว อันตีใกล้มาแล้วเอ้ยยุบไปก่อนโอ้โหแข็งอือหือตายหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห โอ้โหอย่าอันตีเข้าไปนะมันไม่ไหวหรอก ถอยก่อนถอยก่อนโอ้โหเกือบตาย เฮ้ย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 โอ้โห กลับดีกว่า นี่ผมฆ่าเจ็ดแล้วเหรอ เร็วเกิน ไปดีกว่าไปต่อดีกว่า เกินไป โอ้โหเสียป้อมเลยครับ ดันดันดัน เอาบัฟฟ้าเลย เวทเอาเลยครับจังหวะนี้ ป่าเขาคงจะไม่มีของมาฆ่าผมแล้วแหละ ถ้าไม่ลุมผมอะ โอ้โหเสียดายจัด เดี๋ยวคลิปไปก่อนครับดันป้อมดีกว่า ตีตีโอโหลิกเตอร์ เอาป้อมก่อนแล้วกัน นี่เจ็บอยู่นะลิกเตอร์เจ็บอยู่นะ อันติแหม ไวนะเดินไวนะ สวย แตกหมด ไป เดินไปกันต่อ อ้าวยอมแพ้เฉย โอ้